อยากได้เงินก็เอาเงินไปอยากได้ทองก็เอาทองไป ก็ปรากฏว่าหัวหน้าโจรดูที่นั่นเลย หัวหน้าเขามาดูหน้าเรา ออกมาก็แทงเลยปรากฏว่าอุบาสิกาได้ออกไปเลย เรียกว่าตั้งใจฟังธรรมะ สมัยก่อนเขาฟังธรรมะทั้งคืนเลยนะ สมัยพุทธกาลเนี่ยฟังธรรมะทั้งคืนเลยแจ้งเลย ก็ปรากฏว่าพอหัวหน้าโจรได้ยินอย่างนั้นก็บอกไม่ได้ไม่ได้ คนมีคุณธรรมในภายใน เราเอาทรัพย์สินเงินตราไป เราก็จะเป็นผู้ที่บาปหนัก ไม่มีนรกจะอยู่แน่เลย แต่ทีนี้จะอยู่ไม่ดีแน่ ก็เลยบอกว่า บอกลูกน้องเราไปให้เอาไปคืน เงินเอามาเท่าไหร่ก็เอาไปคืนเท่านั้นทองเอามาเท่าไหร่ก็เอาไปคืนเท่านั้น ห้ามเอาไป ห้ามเอาไป แล้วก็เข้าไปกราบครูบาอาจารย์ขอขมา แล้วก็ขอบวชเลยโยมขอบวชในสำนักพระปุณณปัจจาดีที่ท่านเทศน์ขอบวชเลย พระปุณณปัจจาดีก็ให้บวชโจรที่เข้าไปปล้นกลับกลายว่า ได้บวชหมดทุกคน อันนี้อานิสงส์ของการฟังธรรมเลยฟังธรรมะที่เป็นอาการโกไม่จำกัดการจะเอาอะไรไปก็เอาเราไม่เป็นห่วงการเป็นใจเราที่เลย แต่ที่ดูถ้าว่าเขาเป็นห่วงออกมาถึงกระวนกระวายออกมาที่ตายแล้ว โดนพระราชโจรแทงตาย อันนี้ก็คือว่าธรรมะรักษาไว้ ธรรมะรักษาไว้ธรรมะที่เราดีให้เรามั่นใจในธรรมะของเรา ศีลห้าที่เราดี ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิด กาเมไม่เจ้าชู้ ไม่ พูดโกหกไม่พูดเท็จแล้วก็ไม่ดื่มสุราของคนเมาถ้าเราดีข้อใดข้อหนึ่งก็ให้รักษาข้อนั้นไว้ เวลาจะตายก็นึกถึงข้อนั้นเอามาเป็นอารมณ์ของเรา ข้อนั้นก็จะเรียกว่าเป็นที่พึ่งของเราเป็นธรรมะปรายโนธรรมะโสติ คือธรรมะนำไปในเบื้องหน้าธรรมะเป็นแสงสว่างในภายในอยู่ ถ้าว่าเรา เป็นผู้ที่หลงลืมธรรมะจะตายเลยเจ็บปวดมากบางคนจะตายเลยเพื่อนของอาตมาป่วยหนักเลยพอป่วยหนัก เจ็บปวดมากนึกถึงธรรมะก็นึกไม่ออกไม่เคยฝึกไว้ ไม่เคยฝึกไว้นึกไม่ออก พอดี ไปบอกก็บอกทำไม่ได้ท่าน ทำไม่ได้ มันปวดเหลือเกินมันเจ็บเหลือเกิน จะเอาธรรมะข้อไหนมาไม่ได้ในตอนนี้มันเจ็บปวดทรมานอย่างนี้ ทีนี้ก็เลย สุดท้ายก็เอาธรรมะมาไม่ได้ แต่ผลได้ก็แต่ความเจ็บปวด ไม่เหมือนอาจารย์ของอาตมาท่านเสียไปแล้ว อาจารย์ของอาตมา ท่านปฏิบัติจนได้ธรรมะท่านได้ธรรมะแล้ว ทีนี้ตอนที่ท่านป่วย อาตมาก็เข้าไปถามว่าหลวงพ่อ ผ่านญาณหรือยังผ่านญาณตัวผมหรือยัง ท่านก็บอกผ่านเรียบร้อยแล้ว ท่านบอกว่า พอดีท่านป่วยเข้าไปในโรงพยาบาล ปรากฏว่า ตอนนั้นอาตมาก็เป็นเณรก็เข้าไปดู ท่านอยู่ที่เตียงพยาบาล พอเตียงพยาบาล ปรากฏว่า โรคเจ็บป่วยหนักเลย พอหนักเป็นอะไรอยู่ โลหิตในภายในก็อุ่น พออุ่นแล้วก็ท่านก็อัดออกมาเป็นเลือดเป็นรีบๆเลย ตกมาจากเตียง เต็มพื้น โรงพยาบาลไปหมด ปรากฏว่าท่านไม่เป็นไรพระที่ไปดูด้วยสลบ เป็นลมอยู่เป็นลมเห็นเลือดมาเป็นลมอยู่ ทีนี้อาตมาก็ดูท่านก็ สำรวมใจด้วยว่า เลือดก็พุ่งออกมา ท่านก็ไม่สนใจ ท่านก็สำรวมจิตดู ในภายใน นิ่ง จับอยู่ในภายใน พยาบาลตัวใหญ่ว่างเลยอ้วนด้วย ขึ้นไปบนตัวท่านไปปั๊มหัวใจปั๊มปุ๊บปุ๊บปุ๊บท่านก็ดิ้น สักพักหน้าท่านเลย หน้าท่านก็ ดำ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 เหลือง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  ไปแล้ว อาตมาก็มองดู ตอนนั้นเป็นเด็กเพิ่งเคยเห็นคนตายครั้งแรก เห็น อาจารย์ของเรา ไม่ทำอะไรเลยนอกจากกำหนดจิตสำรวมใจอย่างเดียว สำรวมใจอยู่ในกรรมฐานมั่นเลย พอท่านเสียไปฝนตก แบบว่าโปรยปรายเลย คล้ายๆว่าจะมา หลัง รดน้ำศพท่าน แล้วก็อาตมามีความมั่นใจ 100% ว่าท่านไปดี ท่านไปดี ท่านคงจะไปแดนสุขาวดีเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ อันนี้ก็คือคนที่ฝึกมาดีแล้ว ทีนี้แต่ว่าเรา ถ้าฝึกยังไม่ดีเอามาไม่ได้เลยเอามาไม่ได้ ถ้าเราฝึกมาไม่ดีเอามาไม่ได้อาตมาลองสังเกตดูแล้ว อาตมาสังเกตดูว่าถ้าเราตัวหนักๆเอามาได้ไหมธรรมะ แต่อาตมา ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร ธรรมะเนี่ย บอกว่าจะตายก็ให้เวลาเตรียมตัว5 นาที 1 นาทีว่า คิดว่าเอามาได้ว่าสงบที่เอามาได้ เอาธรรมะข้อนั้นมาได้ มั่นใจตัวเองข้อนี้เลย ทีนี้คือคนจะตายมันจะงัดไม้ตายสุดยอดมาเลยการสู้กับมัจจุราช จะงัดมาได้หรอนะงัด สิ่งที่ตนเองเคยประพฤติปฏิบัตินี้จะมาเลยหรือว่าสิ่งที่บางคนโยมบางคนถวายทานเยอะ ก็จะคิดถึงทานอันนั้นหนักมากเลย คิดหนักก็ตายก็ไปเกิดเป็นลูกชายเศรษฐี ลูกชายเศรษฐีเนี่ยหาคนไปเกิด เป็นลูกเป็นเต้ายากเพราะว่า คนที่ทำบุญเนี่ยระดับนั้นมันมีน้อย อันนี้เราก็เหมือนกันจะตายต้องเอาอารมณ์ธรรมะให้ได้อย่างหนึ่งเอาให้ได้นะไม่ใช่จะตายแล้วคาอย่างเดียวแล้วเจ็บปวดทรมานกระวนกระวาย อันนั้นไม่ได้เลยและเป็นสิ่งที่ชาวพุทธไม่ควรจะมีอย่างยิ่ง ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธพบพระพุทธศาสนา พบธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องค้นหาสิ่งที่เป็นที่พึ่งได้ ยามตาย ตายนี่ก็ตาย ตาหลับตายอย่างสงบ ต้องนึกให้ได้เอามาให้ได้ แต่ตอนนั้นจะเอามาเลยเนี่ยจะเอามาตอนนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย ต้องฝึกตั้งแต่ตอนเป็นเลยนะตอนเป็นฝึก ให้มันหนักฝึกให้มันดีฝึกให้มันมาก ถ้าตอนเป็นมันดีมากแล้ว เอามาเมื่อไหร่ก็ได้ตอนตายยังไงใกล้จะตาย ยังไงก็เอามาได้ เอามาได้อันนี้ก็ต้องฝากเตือนกันไว้ไม่ใช่ว่าป่วยแล้ว เอาแต่ความเจ็บปวดไปด้วย รับรองตายใจไปอยู่เจ็บปวดเท่าไหร่ก็ไปขุมลึกเท่านั้นอย่าง ปวดมากก็ไปขุมลึกมากนะ ไอ้ปวดนี่ไม่ใช่ว่าไปดีเลยหรอกนะ ถ้าปวดแล้วเราไม่ใส่ใจแล้วตัวปวดนั้น มันจะปวดก็ปวด แต่คนเราจะประคองตัวเองอย่างนั้นไม่ได้ แต่คนป่วยว่าร้อยทั้งร้อยอย่าง ก็สุดท้ายก็คือไปกับความเจ็บปวดมา เอาธรรมะมาไม่ได้ ไม่ได้ฝึกปรือไม่ได้อบรมไม่ได้ภาวนาไว้ พอไม่ได้เพาะบ่มไว้ก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ย อะไรว่าห่างไกลจากธรรมะ ห่างไกลจากธรรมะทีนี้เราก็ต้องพยายาม เอามาให้ได้นำมาให้ได้ตั้งแต่ตอนเป็นเลย ตั้งแต่ตอนเป็นเนี่ยเราต้อง นำมาให้ได้ เพราะว่าถ้าเรานำมาตอนเป็นไม่ได้ตอนใกล้จะตายเนี่ย หมดหวังเลยหมดสิทธิ์ ตอนนี้ต้องฝึกเอามาให้ได้น้อมมา น้อมมา มีพระช่วยเขาอาจสบายเลยจะฝึกหนัก ฝึกหนักนอน นอนอยู่ตรงไหนก็อยู่เจริญภาวนา ฝึกจีวรแล้วก็เจริญภาวนาของเราไม่หลับเลยหรอกใครเห็นท่านก็นอนอยู่ที่เดียวเป็นวันเลย แต่ว่าท่านไม่ทำอะไรนอนอยู่โปง แต่เจริญภาวนา เราก็มีความสุขจริงๆสงบเย็นฉันแล้วก็นอนโปงแต่ไม่หลับเลย ไม่หลับ ก็อยู่อย่างนั้นแล้วก็ ท่านอยู่ได้หลายวันแล้วไม่ได้ว่า คือท่านฝึกมาจนมันเป็นวสีชำนาญ นำเอามาได้นึกเอามาได้รวมเอามาได้ แล้วก็ชอบอยู่ตามที่เงียบๆเงียบๆแต่ธรรมะที่แปลกถ้าเราฝึกได้ในที่ที่พลุกพล่านเองนะ คนพลุกพล่านบ้างถ้าเราฝึกนำมาประพฤติในใจจนมันดีขึ้นดีได้ เราเสียงอะไรมาเราก็สามารถประคองสติของเราจะว่าถ้าอยู่ในอารมณ์ของเราเดียวได้ ไม่ไปกับอารมณ์นั้นๆเดียวเราแสดงว่า ถ้าฝึกในที่ที่วุ่นวายได้อยู่ถ้าไปในที่สงบดูได้ว่าไง ไปที่เลย ในที่ที่มันวุ่นวายเสียงมากมายเสียงดังบอเสียงอะไรถ้าเราเครื่องของอาตมาก็เหมือนกัน ถ้าสวดปาฏิโมกข์ สวดได้ แต่สติเราไม่แข็งอยู่พอถ้าไปสวดก็ปรากฏว่าไอ้นอกโบสถ์เขาเปิดใบสวดมนต์ล่ะ ถ้าก็สวดปาฏิโมกข์ไปสวดไม่ได้ ถามว่าทำไมอ่ะทำไมสวดไม่ได้ ก็บอกว่าไม่ได้เลยก็จะไปตามเสียงสวดมนต์อยู่เลยนะ อุโปสถานเดี๋ยวก็ ท่านทำยาวไปเรื่อยมันไม่ไปบนเดียวกัน ท่านก็เลยบอกผมไม่สวดแล้ววันนี้ท่านไม่สวดแทนผมหรอก ให้อาตมาไปสวดแทน อาตมาก็ไปก็เปิดเสียงดังว่าไง เสียงดังโอ้โหอาตมาก็ไม่เป็นไร อาตมาก็ว่าหัวเดียวจบ ก็คือว่าประคองสติเราอยู่ได้ เราฝึกหัดฝึกได้เลย ไม่ใช่เก่งอะไรแต่ฝึกฝึกฝึก จนพอเสียงมันดังยังไงเราก็ต้องไปให้ประคองอารมณ์ของเราให้ได้ ไป ว่าไปว่ามาจนไม่รู้สึกอะไรกับเสียงเหล่านั้น ว่าเวลาเข้าบ่อยๆเข้าหลายๆโกรธเข้าเลย ปฏิโมกข์นี้มีอานิสงส์เลยนะ หลวงพ่อสมชายท่านบอกไว้ว่า สมัยหนึ่งท่านไปปฏิบัติจนเรียกว่าตายไปนะ ตายไป10 กว่าวัน ทางขึ้นไปบนสวรรค์ คือกายทิพย์ออกไปจากร่างได้ ไปบนสวรรค์ ไปเห็นวิมาน ถามเทวดาว่าอันนี้วิมานใคร ก็เลยบอกว่าวิมานท่านเนี่ยอันนี้วิมานถ้าท่านสวดปฏิโมกข์ได้เนี่ยจะมีวิมานอยู่ ท่านสวดปฏิโมกข์หลายบทแล้ว เนี่ยมีวิมานให้ท่านอยู่ เราอยากมีวิมานอยู่ก็สวดปฏิโมกข์ให้ได้เลยนะ สวดครับสวดเดียวสวด อาตมาก็สวดได้ตั้งแต่เป็นเด็กเลยเป็นเด็ก14 ปีก็สวดได้แล้ว เพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรก็เลยชอบเรียนแล้วก็เลยสวด สวดก็ ทีนี้เราก็ท่านไปยืนยันอย่างนั้นแล้วนะหลวงพ่อสมชายไม่ใช่ธรรมดาเลยไม่ใช่ธรรมดาเลย นั่งสมาธิได้เป็น15 วันเริ่มเข้าที่